เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับผมวันนี้จะมาจับเจ้าพรอนโตนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ค่าสลบโคตรเยอะเลย ดังนั้นเราก็จะยิงไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเหตุผลที่ผมจับมันหนึ่งเลยก็คือมันน้ำหนักเยอะนะผม คือน้ำหนักมันตั้งมันตั้งแต่ขึ้นหนึ่งพันขึ้นไปเลยอะบอกเลยผมว่าเยอะมาก ผมจะไปผมจะเอาไว้เออเก็บเหล็กนะครับผม โห ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรอยู่นี่เว้ย เมกาเทเรียมก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะครับผม คือตรงนี้เนี่ยผมยังจับสัตว์นะผม <laughs> คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ผมยังไม่ออกไปจากบริเวณนี้เลยนะ มีโดนอีก โอเคตรงนั้นเวลน้อยอยู่ คือเหตุผลที่ผมอันนี้เพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันเดินไปแถวนั้นอ่ะ มันก็จะทำให้พวกนั้นอ่ะมามาโจมตีเราด้วยนะครับผม ครึ่งหนึ่งแล้วครับผม โอเค โคเหลือสามนัดสุดท้ายว่ะ แสดงว่าประมาณสิบแปดนัดเนี่ยมันก็สามารถทำ damage ได้เป็นหมื่นเลยนี่หว่า ถือว่าดี แต่ว่า โห คือรู้สึกว่ามันน่าจะติด bug นะ มันมันจะหลุดแล้ว หลุดแล้ว โอเค หมดแล้วครับผม ลูกดอก เหลือแต่แบบนี้ว่ะ คลิกไป คนนี้เนี่ยคือผมลองไปคำนวณดูแล้วนะผมใช้ทั้งหมดสิบ สิบสองลูกนะครับผม เรียกง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามี ก็คือเรียกง่ายๆก็คือเราซื้อมาทั้งหมด เอ่อ ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกเนี่ยก็คือมันเราซื้อครั้งแรกนะผมเราก็ต้อง จ่ายมาหมดเลยนะผม คือมันต้องใช้ประมาณสี่อันอะสี่กอง เออ เรียกให้ถูกก็คือสี่กองนะผม ซื้อการซื้อสี่ครั้ง เออเออโอ้กว่าจะพูดถูกนะผม โอ้ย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 โอ้ไม่นะ โหตรงนี้ raptor เพียบเลยว่ะ ไปแรงไปแรงมาแรงมาก ค่ะเอามาสลบตรงนี้ครับผม ถือว่าดีเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวผมจะขอ อ่าเอาเมกาเทเรียมมาทางนี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เก็บไฟเบอร์เนื่องจากว่าผมจะนอนก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะ คือสไลด์ตัวนี้เนี่ยคือผมจำได้ว่าตอนไอ้ช่วงแรกๆอะที่ผม ทำ ARK Hard นะครับผมเอาเดี๋ยวตัวนี้สลบไปเลยดีกว่า คือช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมทำอะคือผมลองจับตัวนี้มาแล้วนะครับผมที่ผม ไม่ที่ผมลืมอัดนะครับผมเออที่ผมลืมอัดนะ ซึ่งบอกเลยผมว่าตัวนี้มันขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ทีละ ศูนย์จุดห้า เองนะครับ เดี๋ยวนี้ถูกแล้วนี่ว่า ใส่นี้ไป ไป คือผมจะเอามาเก็บไฟเบอร์นะ เดี๋ยวเมื่อกี้อ๋อ มาเก็บไฟเบอร์ด้วย เก็บไฟเบอร์แล้วก็ thatch ด้วยนะครับผม พวก thatch ไฟเบอร์กับไม้เนี่ย งับงับ โอเค โอเคแล้วก็เดี๋ยวโอเคเอาของเก็บ โคหิวเลยครับผมอ่าเดี๋ยวนะ ผมไม่มีเตาผิงว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะกินเนื้อสุกกันบ้างนะครับผม <laughs> โอ้ โอเค โอเคเดี๋ยววางไว้สามอันเลยละกัน ก็ใส่นี้ไปทีละไปอันละสองอัน โอเค แล้วก็นี่ไป อันละสามร้อยสองร้อยนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีไม้อยู่นี่หว่า ไม่ไม่ไม่ เอานี่มา โอเค เอาไปร้อยเดียวพอ โอเค น่าจะได้แล้วนะ โอเค ตรงนี้มันค่าสลบลดช้าครับผม โอเค ไปโคสิ ในมาสิบห้าอัน เน่าไปสอง โอเค เดี๋ยวขอดูค่าอาหารก่อน ตรงนี้ ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับผม ต้องไปเปิดประมาณกลางๆตัวครับผม โอเค ลดมาไม่ถึงร้อยหนึ่งเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันลดมาพันหนึ่งแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่มันหิวเลยละกันนะครับ โอเคครับผม ทำไปทำมามันได้เลยว่ะ โห นี่เดี๋ยวผมให้ดูน้ำหนัก น้ำหนักสามพัน แสดงว่าเราสามารถเก็บเหล็กได้ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับผม สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย นะครับผม ถือว่าได้เยอะเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องไปทำที่ขี่มันมาก่อนนะครับ มา เดี๋ยวไปดูก่อนว่าที่ขี่มันใช้อะไรนะครับ ที่ขี่สามารถทำได้ที่เวลหกสิบสองนะครับผม มันจะมีแบบปกติแล้วก็แบบแพลตฟอร์ม แบบแพลตฟอร์มจะสามารถทำได้ที่เลเวล เอ้ย โอ้โห หกสิบสอง หกสิบสามนี่หว่า อืม หกสิบสามนะผมสำหรับแบบปกติ แล้วก็แบบแพลตฟอร์ม หก เวล หกสิบสองนะครับ โอเค เดี๋ยวให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน คราวนี้มานี่ โอเค แล้วก็เป่า แล้วก็นิวทรอนด้วยกัน ไป เดี๋ยวผมกลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวไปกลับไปทำที่ขี่ก่อนนะครับ เดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราขาดของอย่างหนึ่งก็คือไฟเบอร์อีกแล้วนะครับ <laughs> ไฟเบอร์นี่มันขาดตลอดเลยนะ ผมก็ลืมเอามาจากตัวสล็อตของผมนะครับผม ไอตัว slow ดิ เออ slow มาแล้วบัตโต้มาแล้ว เลือดสามหมื่นโอ้โหไปแทงกีก้า แล้วก็จับกีก้าได้เลยสบายสบายนะเนี่ย เฮ้ยเลย ยังพอยังไม่เสร็จอีกอ๋อ โอ้ยตั้งเยอะ โอเคได้มาแล้ว สำหรับบอนโต้เนี่ยคือผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะเน้นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว บอนโต้เนี่ยคือผมจะเน้นเลือดไปที่ห้าพันเอ้ยไม่ใช่ดิ สี่หมื่นก่อนนะครับผม แล้วก็ stamina ก็สองพัน น้ำหนัก ห้าพันนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว damage เท่าไหร่วะ damage ห้าร้อยเจ็ดสิบนี่แหละตีแหละ โอเคเราจะพามันไปเก็บเหล็กกัน เอ้ยไม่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 เดี๋ยวผมจะพามันไปเก็บเลเวลก่อนละกันนะครับ เอาเป็นสร้อยคอนี้กับเพิ่ม speed เพราะว่าตัวนี้มันเดินช้า เป็นผ้าพันคอนี่หว่าเนี่ย โอเคไปไปกัน โอเค บอกเลยผมว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ย คือผมน่าจะเอาไว้ที่ตรงตรงนู้นนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือผมยังไม่มีอาร์เจนนะผม ผมก็เลยต้อง เอ่อทำไมโจมตีไม่ค่อยโดนเลยวะ โอเคตาย เดี๋ยวผมจะไปเก็บเบอร์รี่ฝั่งนู้นให้ดูแล้วกันนะครับ เดินช้าว่ะ โอเคมาถึงแล้วแล้วข้อไหนลองปัดสิ โคแหลกเลเวลครับเลยด้วย ดูสิ โอเค เลยที่สี่หมื่นก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองอัพ อัพครั้ง เอ่อ ก็คือเลเวลหนึ่งเนี่ย คือผม ผมจะไล่ไปเลยนะ ก็คือสมมุติว่าผมอัพเลเวลหนึ่งเนี่ย ผมก็จะอัพ speed ไม่ใช่ ผมก็จะอัพเลือด อีกเลเวลหนึ่งก็จะอัพเป็น stamina แล้วก็อีกเลเวลหนึ่งก็จะ ถ้าเกิดว่าอัพอีกเลเวลหนึ่งก็จะอัพเป็น เอ่อ เขาเรียก เอ่อ น้ำหนักนะครับผม แล้วก็สาม สามเรื่อยๆไปนะ ของเยอะว่ะ แต่ว่ามันไม่เยอะเท่าไอ้ตรงนั้นหรอก พูดจริงนะ ผมว่าตรงนั้นมันเยอะมาก ดูดิ คือตรงนั้นนะผมปัดทีเดียว โห ไม่อยากจะพูดเลยอะ แหลกมากตรงนั้นอะ โอ้ โอเคครับผมงั้นเอาว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกนักคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย